สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานตอนล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะมื้อนี้เราก็มาพ้อกันในบ่ายวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปติดตามลักษณะอากาศของบ่ายมื้อนี้ค่ะว่ามีลักษณะอากาศเป็นแนวใดแน่ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศมื้อนี้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าส่วนลมนะคะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของบ่ายมื้อนี้นะคะสิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้ามื้ออื่นค่ะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะว่าเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงแรกค่ะช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเราสิมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นนะคะสิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ต่อมาค่ะช่วงวันที่ สองถึงสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเรามีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิสิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลมนะคะก็ยังเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดของ ในช่วงนั้นนะคะสิอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นค่ะสิอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเด้อค่ะ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลง สำหรับมื้อนี้กฤษดาวงศ์สวัสดิ์ขอลาคุณฟังไปก่อนพ้อกันใหม่มื้อหน้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน